สบายดีสบายดีพี่น้องอันนี้ตอนหักขอสู่สองสดีม้เกาหลังจากที่เข้าไปหามาแหละทุกคนตอนไปหามาคือว่าดอกนาะบ่าท่านแหลบบานค่ะมน,นบ้า,า,บา,อาหอดเทือกเนี่ปลานม่บอกว่าเหมืนบ้าหอดเทือกทุกคนอยากชิบันบานเลยเนาะเฮ็ดปวกมีหลายชนิดพี่น้องอันนี้เอิญว่าเห็ดบวกดงมีเห็ดปวกโคเฮ็ดปวกทงเฮ็ดปวกจิกเห็ดปว,วกข้าวแต่วันนี้เฮ็ดปวกดงเนาะมันอยู่ในปลายไงทุกคนนั่นกะ อุดมสมบูรณ์เนาะมันกินแพนถาอาหารเปิดใหม่ใบหย่าตอนนี้แหละซุ่มพญเดือนไปแล้วก็ซุ่มพญโอนะซุ่มบอปานว่าสิไปัญ้ิงเหรอเลยฮะเอาว่ไปัญญิงป่ะอือการว่าสิไปในซด้อพอเอากาซิมาตัดตีนที่ดินออกกันนะทุกคนเมื่อวานเนี่ยแกงบะเดล่าทุกคนเนาะบ๊อปานนสิ็ดเมนูพัดกะเพราะเสดิมเช็ดแกงนะทุกคน นีด่ดดวยไปอีกแล้วมาหลุนกันวว่ชเว็นสิมานบอตอนซ้ออานะ่ะมันหักกระลังแบบกระลังผลขึ้นมาน้อยหนึ่งเุกคนสดิมมากินดอกจุ้มจุ้มตอนนี้ข้าจ่อขายรัวนหนึ่งก็ประมาณสองแสนว่าจ้ะประมาณสามรอยกว่าบาทเลยทุกคนสามร้อยกว่าบาท,ท,าาบาทถ่ายเฮ็ดลายราคาเหมือนกับรถตามมาพี่นอ้องถ่ายเฮ็ดลายนะ ก็ลดลงตาเดี๋ยวเอ,อ็นมาตอนสดิบเอาไม่เลื้ยงนาะไปซ่งคนกับยันคนมาเก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้คนวะยก็บคนมาหาเดี๋ยวว่าคนกับได้ร้ายอยู่นั่แหละเขาจะไปมองได้ได้พ่อแกงเถอะคนเพ็ดปกดงไปจนเมื่อยพี่เนาะห้องบอปานที่ได้บนเป็นแปดน,น,นะได้กระตัวกุ้งหมักม่วง อามีพอว่ามันใหญ่ด่ะมันใหญ่จากโพนมาหานั่นมันคือสีใหญ่ไกลเะเนาะพะะูดนะดอกทุกคนอ,อ้าใหญ่แห้งเลยพอดิแกงแซบทุกคนเอ้ยอาหารบานเหาเลยของซสบราคาแพงกินยำใดกับโบเบือกับเมนเทสปวงเหรอพี่เนาะนยำใดกับโบเบือ แต่มันเฮ็ดบวงนี่ล่ละอันนี้นะน้ำนักมันลา่ด้วยทุกคนสีหาดอกกะน้ำนักไลยแหละซิบกระดอกับชีหอดโดเลยวะจ้หล้างจากที่ห้าป่าจีนออกเขากบชิมลาลาด้วยทุกคนหลังทำขบสาดป้าก้านน่ะซ้ำแค้นเล็กน้อยควใหไงนะเนาะทุกคนนะใหญงคักไงแน่ ไงอีลีออ่อลอเนี่ยเจี๊ยสองดอกก็อี่มัล้เฮนะ็ดปอกดงสองดอกก็อยากอิ่มแล้วเด้อนี่เด้อของแส็บบ้านเฮาของแส็บบ้านเฮาทุกคนสุดแส็บนี่นะแม่นน้าเห็ดปวัวนี่ล่ะพี่น้องสดีมาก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 ิากกนแห้ง แน่คือเด้งอยู่ได้ขาหน่านะขาคือขั้นผัวตัวนั้นจูบเพียงขาไปแล้วนะเอา้ามันีซด,เ,ดเอเดียงฮะีตดีอะเอ้าสอดีตม่เป็นอ๋เอ,เ,อเป็นแบบนี้แหละธรรมชาสตรเเ์เออมันล้างงานอยู่พี่น้องเพราะว่ามันค้าหยาเนาะมันผลจากดินแหละไอ้ดปวกอันนี้นะมันผลจากดินแหละบ่คือเฮ็ดปวกสิวะ ในนอ้อยนะมันผลขึ้นมาบริาหารวิทย์ดินก็นจะกับไปเอา ลงไปลงไปลงไปอ่ะเซฟไว้ก่อนนี้หลางกันนี้ขันจอหลางซองนามกับพ่อเพี่พวันไปเปลือยไม่ได้นะมันขาว เห็ดปวกนี่นบนคือเห็ดปวกปวกเห็ดปวกที่เส็จพวกนี่ไม่ขีด,ดินอ,นอนานหารบ้านเฮานยังได้นอวก,กัสรมมิมัลงแต่ ละสบายสบายบายแล้วก็ทางทินงอ๋อทางไปทางมากจาก้ะฮะหัวมาแมลววงวางเก็บคือบร,ระจุตอนเก็บคือว่าปากงงานนะะ่ะแสบคือเก่าเลยพี่น้องของแสบนะของแสบราคาแพงของแคบราคาพแพงเกี่ยงไปแล้วมั้งจ้ะอันนี้คือเก่าอลไรขึ้น้องเขาก็ได้สีคือเก่าเพราะอันดอกไงนะไม่ใช่เลยสีให้ก่อนละ ต้นเทียบไหนกอบชีจุ่มอยู่บะตมนหัวเทียนผัดบานขัามาหนึ่งบะตอนเทียกินแล้ววันนี้ตอนเทียกินนะเกือบเกือบสลาหนลาตอนตอนเทียบนือว่าบากงามบดต้นอันนี้บะต้นสีเก็บเทานันเลยบานบานแบบเอ้ย มาแม่มาแม่้นควนต๊ยนยวันโต๊แล้วเป็นทีเหยียบหอยได้ทุกคนล้างแล้วออกแกงวาฮ็ดอันนี้มันเหวนะาสีสกัดตักค้านะตอนเก็บอ่นักกำลังหงำตอนเก็บนนะกกำลังหงามาแล้วมาหรือผ้าสกระตาหรือถาแล้วบานไว้นะอืไวว่าใช่เพื่อรลานี่ยปลาน่ะสามชั่วโมงเถอะมันก็ถ่ากอนมตกกับดอไเออตัดตไปก็ชุสปอกะ แสดงว่านออกบราณเลยค้าบออกาย้ก็ได้เลยเนาะเยสิมีแต่ยุกันไดม่ะเอาวมมนก็ว่ายนนี่มันตัดใหม่ตรงเล้นบเห็นมันเรามันไปกลาขึ้นมันเียงไผไก้ไปขึ้นล้งหมว่าเห็นดอกทำรักวยมันเออหลายบนแบบนเออนี่อยอมันออกอันเจดแปดอกแล้วสนครื่กินเ่ยวกินกินไว่าค่าขอเกี่ยวเดือดอัน

ก็จะไปดทางามูจะเห็นแตไร้คนก็เห็นแตเพจนี่ยเนี่ยแปงตก็เห็นแต่เ็จปั่ก็มีบ่ก็มีเตือนนอยแกงที่นี่่แกงแกินนองทำนองไปใส่น้ลายแต่่าใช่ส่น้เยป่น้อง เอวานเซนหาเานแ้นหาอนตามเลยหนาวขึ้นน่อยไปเลยใส่เลยเก็ดลามวนค่ะยีแม่นะห้องยุ่กวาาอยไปสองคนสามคนนาง์ี่ว่าคนมาอย่างคนมามือมือก่อนจะเื่อยเลย

เดีเล่นน้อยเดี๋ยใ่องนะรเดียซ้มสประเดี๋ยวเฮ็ดเองก็ประเดี๋ยวื้มาแล้วว่าจะเปิด,ด จะเปิดใท้เขาจะเปิดให้เธอขมาหลดแนงวันขนาดว่าใส่น้ำให้เดียวได้เพิ่นน้ำเนี่ยอ๋อเติบอีกหนึ่งบ่ถ้าเบิ่งนก่อน พี่น้อง,นะองตกขาดตกขาดด้วยสมกิ้วแก็น้น่งน้ง่งตู ความเสือเไ้ทุกคนนี่ lai bèn lai bèn tam bèn si bèn cái nọ ừ. bên này phải hái mai không cái nọ si bèn bèn nghe lợn này Hãy เมนูอาหารบันเห่าพี่น้องเกงเค็ดปวกแต่ลวเดินแบงไหวซุ่มพอซุ่มแม่ดด้วยซุ่มพอซุ่มแม่แบงหายม่ยะเลอะไปแล้วอันกิจะดีมกินมาปั่นกับพารทเค็ดไปลวเนาะอื้ออือ อยากพาทุกคนเน่นนหนูเขาเม็ดนิบเฮ็ด กินเหงื <convert to Christians> ่อกว่ายังไงได้ทุกคนพ้นจากสีมายแล้วว่ายังไงแล้วรูปแบบกระเซาะ่นะครับดูถ่ายดูถ่ายอุ้ยโด่งนี่นะครับงี้ไ 不爱摸。Yeah, no